พี่น้องที่รัก เช้าตรู่วันต้นสัปดาห์สำหรับชาวยิว คือวันอาทิตย์ของเรา เพราะสำหรับชาวยิวนั้นวันซับบาโตคือวันเสาร์ เป็นวันศักดิ์สิทธิ์เป็นวันพระเจ้าเป็นวันหยุด และถ้าเราไปที่อิสราเอลเวลานี้เช้าวันอาทิตย์จะเป็นวันเริ่มทำงานเหมือนกับเราในวันจันทร์ เป็นวันต้นสัปดาห์ของพวกเขา แต่สำหรับเรา คือวันที่พระคูหาว่างเปล่า ความตายซึ่งถูกปิดไว้ด้วยพระคูหา ด้วยผ้าพันพระศพและเครื่องหอม ความตายซึ่งเป็นถ้าจะใช้ภาษาแบบเราเราเป็นชะตากรรมของมนุษย์ แน่นอนที่สุด เป็นชะตาชีวิตหรือเป็นเป้าหมายชีวิตที่ไปต่อไม่ได้ และความตายซึ่งเป็นผลมาจาก บาปหรือความบกพร่องและบางทีเราจะเข้าใจมากขึ้นถ้าเราเพียงแต่ ไตร่ตรองชีวิตของเราบางครั้งชีวิตของเราแต่ละวันเราอาจจะตายหลายครั้ง เพราะความบกพร่อง เพราะความอ่อนแอ หรือเราอาจจะทำให้พี่น้องของเราตายเป็นประจำด้วยอคติ ด้วยความเกลียดชัง ด้วยความรู้สึกที่ไม่ดี พี่น้องที่รัก สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมชาติมนุษย์ แต่เราพร้อมกับพระเยซู เราเชื่อในชีวิต ไม่ใช่ในความตาย เรารู้ว่าเราต้องตายเป็นธรรมชาติ พ่อเองก็ต้องตายลูก ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นวันใดหรือเมื่อไร แต่เรามีความเชื่อว่ามนุษย์เก่าของเราหรือความเป็นมนุษย์ของเราต้องถูกตรึงกางเขนกับพระเยซู คงจะไม่ใช่เรามั้ง ที่จะร้องทุกวันว่าเอาไปตรึงกางเขนเอาไปตรึงกางเขนแล้วก็ตรึงพี่น้องของเราแต่ละวันไม่เคยสิ้นสุด ด้วยความเกลียดชังด้วยอคติ ด้วยความโกรธหรือนิสัยของเรา ไม่นะ เราจะไม่ตรึงกันและกันทุกวันแต่เราจะมอบชีวิตเหมือนพระเยซูคริสตชนเป็นชีวิตที่เสียสละคริสตชนเป็นชีวิตที่อ่อนโยนที่สุด โกรธยากที่สุด โกรธก็ได้แต่อย่าเกลียด เพราะความโกรธเป็นธรรมชาติเมื่อถูกสิ่งเร้ามาเร้าเราเราก็โกรธ แต่ความเกลียดนั้น มันตรงข้ามกับความรัก ตรงข้ามกับความหมายของพระเจ้าที่ว่าพระเจ้าเป็นความรัก พี่น้องครับ วันนี้เป็นวันต้นสัปดาห์ที่พระคูหาว่างเปล่า ในคูหาไม่มีพระศพอีกแล้ว ถ้าพ่อจะเปรียบเป็นภาษาง่ายๆที่พอเข้าใจได้ ถ้าเปิดคูหาแห่งหัวใจของเราขออย่าให้เจอซากศพของเพื่อนพี่น้องอีกเลยได้ไหม ที่เราฝังเกลียดทุกอย่าง คูหาของหัวใจของเราที่จะไม่มีความเกลียดชังแต่เราเปิดพระวาจาของพระเจ้าคมยิ่งกว่าดาบสองคมบาดลึกลงไปเพื่อเปิดดวงใจของเรา พี่น้องปัสกาจะมีความหมายอะไร ถ้าเรามาฉลองสวยงามทำทุกอย่างเลอเลิศแต่หัวใจเราไม่ได้เปิด ปัสกาปีนี้ ให้อภัยโลก ให้อภัยคนที่เราไม่เคยให้อภัย หรือเราจะตอกปิดฝาโลงแบบที่คนไทยเขาพูดกัน ไม่เผาผีกันเลยถ้าไม่ใช่คริสตชนเราก็อาจจะไม่ไปฝังศพกันเลย ไม่มีสภาพจิตใจแบบนั้น สำหรับเราคริสตชน คริสตชนเป็นคนที่เชื่อในความรัก รักในความดีและความจริง Caritas in veritate ความรักในความจริง พี่น้องครับ ปัสกาพระคูหาว่างเปล่า มารีชาวมักดาลาขณะที่ยังมืด พระคัมภีร์บันทึกชัดมาก หรือเราจะมืดต่อไป ขณะที่ยังมืดมารีชาวมักดาลาเพราะเธอรักพระเยซูมาก เธอเป็นคนที่พระเจ้าขับปีศาจเจ็ดตนออกไปจากเธอ เธอมีความรักต่อพระเยซูความรักทำให้เธอโหยหาที่จะไปหาองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ตายได้อย่างไร อยู่ในพระคูหานั้น มารีชาวมักดาลาไปที่พระคูหาขณะที่ยังมืด และเมื่อไปที่พระคูหาเธอคิดว่าเธอจะพบพระคูหาที่ปิดอยู่ แต่ที่ไหนได้ คูหานั้นถูกเปิดหินถูกเคลื่อนออกไปถ้าอ่านมัทธิว เกิดแผ่นดินไหวก้อนหินที่เคลื่อนทูตสวรรค์เคลื่อนก้อนหินนั้นและนั่งอยู่บนก้อนหินนั้น ความตายไม่มีอำนาจอีก บาปและความตายไม่มีอำนาจอีก คนที่เชื่อในพระเยซูเจ้าต้องมีพระคูหาที่ว่างเปล่าที่ว่างเปล่า พระองค์กลับคืนชีพ ชีวิตเรามีแต่สันติสุขโลก มารีชาวมักดาลาเมื่อเห็นพระคูหาว่างเปล่านางจึงวิ่ง เพราะอยากให้เน้นคำกริยาวิ่ง เป็นคริสตชนจะ slow life ต่อไปไม่ได้ เป็นชีวิตที่ต้องกระตือรือร้น ในความรักในความดี แต่ถ้าเป็นความชั่วร้ายหยุดเลยไม่ต้อง slow ก็ได้ นางจึงวิ่งไปหาซีโมนเปโตรซึ่งเราเรียกว่าเป็นหัวหน้าของบรรดาคริสตสาวกกับศิษย์อีกคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงรัก The Beloved Disciple ศิษย์ที่ทรงรัก และคนนั้นคือนักบุญยอห์น นามชื่อวัดเรา พ่อยอมไม่ได้ ถ้าลูกวัดเซนต์จอห์นจะไม่มีความรักในหัวใจ ถ้าใครก็ตามที่มีอคติแล้วรักไม่ได้ไม่สามารถจะรักไม่ควรอยู่วัดนักบุญยอห์น เพราะวัดนี้เป็นบ้านศิษย์ที่ทรงรัก ความรักไม่สร้างความเสียหายไม่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน นักบุญเปาโลบอกนักบุญยอห์นชัดความรักไม่สร้างความเสียหาย แต่บ่อยครั้ง เราอาจจะยิ่งกว่าสร้างความเสียหายหรืออาจจะเพียงใช้ภาษาที่อาจจะทันสมัยสำหรับบรรดาคนที่อยู่ในสายของการพิพากษาอาจจะเป็นการเซาะกร่อนชีวิตเพื่อนพี่น้อง เซาะกร่อนจิตวิญญาณ ทำร้ายกันอย่าง โดยไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจหรือทำไปจนเป็นนิสัยวันนี้เราเห็นพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพศิษย์ที่ทรงรักคือพวกเรา พวกลูกที่ล้างบาปที่วัดบุญยอน เป็นศิษย์ที่ทรงรักลูก พระเยซูเจ้ารักศิษย์คนนี้และศิษย์คนนี้จำพระเยซูเจ้าได้ แม้แต่เวลาที่พระองค์กลับคืนชีพใครๆจำพระองค์ไม่ได้ศิษย์คนนี้บอกนั่นเป็นพระอาจารย์ ที่ทะเลกาลิลี นางไปหาศิษย์ที่ทรงรักกับเปโตรแล้วบอกว่าเขานำองค์พระผู้เป็นเจ้าไปจากพระคูหาแล้วเพราะนางไม่รู้มารีชาวมักดาลาและคำที่เป็นสรรพนามพวกเราไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ไหน มารีชาวมักดาลาไปคนเดียวกลับมาคนเดียวแล้วบอกว่าพวกเรา นักบุญยอห์นล้ำลึกมากยอห์นใช้คำว่าพวกเรา สองครั้ง ที่นี่หนึ่งครั้งหมายถึงพระศาสนจักรทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งในบทที่สามเรื่องนิโคเดมัสพระอาจารย์พวกเรารู้ว่าพระองค์เป็นอาจารย์ที่มาจากพระเจ้า ดังนั้นพี่น้องที่รักที่นี่ขอให้มีแต่พวกเรา ไม่มีพวกฉันไม่มีพวกแก ที่นี่มีแต่พวกเรา พระศาสนจักรเป็นเอกภาพเป็นหนึ่งเดียว คนที่แตกแยกจากพี่น้องคือแตกแยกจากพระศาสนาจักร พวกเราไม่รู้ว่าพระองค์นำเขานำพระองค์ไปไว้ที่ไหน เปโตรกับศิษย์คนนั้นจึงมุ่งไปคูหาทั้งสองคนวิ่งไปด้วยกันคำกริยาวิ่งมาเป็นครั้งที่สอง แต่ศิษย์คนนั้นวิ่งเร็วกว่าเปโตรคำกริยาคำว่าวิ่งมาเป็นครั้งที่สาม เพราะในพระคัมภีร์เลขสามคือ superlative ขั้นสูงสุดวิ่งวิ่งและวิ่ง นักบุญยอห์นตั้งใจและเจตนาใช้กริยาซ้ำสามครั้งเหมือนกับเราร้องอเลลูยาอเลลูยาอเลลูยา วันนี้เป็นวันของการเคลื่อน ได้โปรดเคลื่อนออกจากปัสกาคือการ pass over การผ่านข้ามจากบาปความตายอคติทะเลทรายของชีวิตก้าวไปสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญาหรือเราจะแห้งแล้งต่อไป และอยู่กับศีลมหาสนิทที่บอกเป็นทานชีวิต อยู่กับความเป็นคริสตชนที่มีแต่เพียงเปลือกที่เป็นทานชีวิตสวยงามแต่ภายในนั้นแห้งแล้ง พี่น้องที่รัก เราต้อง pass over ปัสกา ข้ามไปได้แล้วลูก จากคูหาที่มีพระศพไปสู่การกลับคืนชีพ ศิษย์คนนั้นวิ่งเร็วกว่าเปโตรไปถึงคูหาก่อนก้มลงมองแต่ไม่ได้เข้าไปข้างใน เขารอเปโตร เปโตรอาจจะไม่ใช่ชรากว่านะ พี่น้องเปโตรไม่ได้อายุน้อยไม่ได้อายุเยอะอย่าคิดว่าเปโตรคือคนแก่ และอย่าดูถูกคนแก่ว่าอาจจะวิ่งช้า เพราะนักบุญยอห์นตั้งใจใช้คำว่าวิ่งสำหรับคนสามคน ที่สุดเปโตรซึ่งตามไปติดๆเห็นไหม ไม่ทิ้งกันเลยไปที่ปาคูหาเข้าไปพิสูจน์เพราะเปโตรเป็นศิลาของความเชื่อ เข้าไปพิสูจน์ความจริงเห็นผ้าพันพระศพกองอยู่บนพื้นเหมือนกับพระองค์กลับคืนชีพทำไมต้องกองอยู่บนพื้น ภาษาง่ายๆคือสลัดความตายทิ้งไป มันกองอยู่บนพื้น พี่น้องครับปัสกาปีนี้กลับไปบ้านฉลองสลัดความตายชีวิตที่ตายตายกันชีวิตที่อาจจะมีบางคนตายไปจากเราและเราเกลียดจนวันตายสลัดทิ้งได้แล้วลูก ชีวิตที่ไม่มีอคติเป็นชีวิตคริสตชน เป็นชีวิตที่มีแต่สันติสุขคืนดี ผ้าพันพระศพวางกองอยู่บนพื้นผ้าพันพระเศียรพับแยกวางไว้ทำไมต้องมีประโยคนี้ เพราะในสมัยนั้นในพระศาสนบุญมัทธิวโดยเฉพาะ เขาไปรายงานต่อสมณะสมณะบอกเอาทหารไปเฝ้าดีๆและถ้ามีใครพูดอย่าบอกเรื่องนี้เพราะเขาสงสัยเขาต้องการจะบอกว่า ศิษย์มาขโมยพระศพไปและบอกว่าพระองค์กลับคืนชีพ ถ้าขโมยคงไม่พับผ้าผืนนั้นวางอย่างเรียบร้อย นี่เป็นหลักฐานเดียวที่เรามี หลักฐานที่ว่าพระองค์ทรงกลับคืนพระชน พี่น้องที่รัก เมื่อเขาเห็นศิษย์คนที่มาถึงคูหาก่อนเข้าไปข้างในเขาเห็นและมีความเชื่อ ศีลล้างบาปที่เราได้รับคือการ pass over ศีลล้างบาปคิดถึงน้ำวินาศที่เคยชำระล้างโลกทั้งมวล ศีลล้างบาปคิดถึงทะเลแดงที่ประชากรข้ามไป pass over ด้วยความปลอดภัย และพวกเราใช่ไหม ที่เป็นอิสราเอลใหม่ลูกๆที่ล้างบาปเมื่อคืนนี้เป็นอิสราเอลใหม่อิสราเอลแปลว่าคนที่ยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า คนที่ประมือกับพระเจ้า อิสราเอล เราอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ และเราจะไม่ดีได้อย่างไร เราจะไม่มีชีวิตที่สวยงามได้อย่างไร ดังนั้นสรุปวันนี้พระวาจาจากพระเจ้า มารีชาวมักดาลาพ่อไม่มีหลักฐาน ว่าพระเยซูเจ้ารักมารี มีหลักฐานว่านางรักพระเยซูมาก ยอห์น พ่อไม่มีหลักฐาน ว่า ยอห์นรักพระเยซูหรือเปล่า แต่มีหลักฐานชัด พระเยซูเจ้ารักศิษย์คนนี้เป็นพิเศษ เปโตรเป็นเครื่องหมายของความเชื่อ และทั้งสามคนวันนี้วิ่ง มารีเธอหวังจะได้เห็นพระเยซู หวังจะไปพบพระองค์ที่พระคูหามารีเป็นเครื่องหมายของความหวัง เป็นการวิ่งของความหวัง เปโตรเป็นการวิ่งของความเชื่อ และยอห์นศิษย์ที่รักเป็นการวิ่งของความรักและเราซึ่งรับศีลล้างบาปมีพระคุณของพระเจ้าความเชื่อความรักและความหวังเราคงไม่นอนตายคาคูหา หรือจับพี่น้องของเราฝังไว้ในคูหา แต่เราพร้อมจะเปิดหัวใจเปลี่ยนแปลง พี่น้องครับชุมชนวัดเซนต์จอห์นโตแล้วลูกต้องมีวุฒิภาวะในความเชื่อ อย่ามีความเชื่อเพียงเป็น accessory เป็นเปลือกที่ดูสวยแต่ข้างในนั้นผุพังและเต็มไปด้วยความโกรธเกลียด ไม่ได้เลยเพราะอะไรก็ตามที่มันขัดแย้งถ้าเป็นสอง extreme ขัดแย้งจิตวิทยาเขาบอกว่าเราบ้า เราไม่ปกติ แต่ถ้าเราปกติ from inside out จากภายในต้องปรากฏเปล่งปลั่งถามพี่น้องรอบข้างเขาเห็นเราน่ารักไหม ถ้าเราน่ารักจริงๆอย่าประเมินตัวเองเพราะคนเราชอบประเมินตัวเองดูกระจกทุกครั้งมั่นใจออกจากบ้านได้มันก็สวยทุกที ให้พี่น้องประเมินเถอะ ว่าเราน่ารักจริงๆไหม ดูปฏิกิริยาของพวกเขาดูเด็กๆนั่งกันเรียงเป็นแถวมาเรียนคำสอน พ่อเห็นพวกเขาโต๊ะอาหารพ่อเช้าๆอัดไปด้วยเด็กพวกนี้ตอนเที่ยงแน่นพ่อจำชื่อคริสยิ้มแล้วลูกแต่ละคนทุกคน พวกเขาซินเซียจริงใจมาก หิวก็บอกว่าหิว ไม่ทานก็บอกว่าไม่ทาน เวลาลุยก็บอกว่าลุย เอาหมดทุกอย่าง พี่น้องครับหัวใจที่ซื่อตรง หัวใจที่บริสุทธิ์ นั่นคือบุญญาลาภ ขอให้เรามีความเชื่อความรักความหวังและได้โปรดวิ่งด้วยศรัทธาต่อพระเจ้าเถิด ขอพระเจ้าได้โปรดเสริมกำลังพวกเราอวยพรพวกเราให้ปัสกาปีนี้เปิดคูหานะลูกอย่ากลับบ้านแล้วฝังมันต่อไป เก็บความโกรธเกลียดชังถ้าออกจากวันนี้ถ้าใครยังโกรธอย่ามารับศีลง่ายนิดเดียว พระเจ้าบอกว่าถ้าพี่น้องทำผิดต่อท่าน กลับไปคืนดีและค่อยมาถวายบูชา พี่น้องครับเราถูกเรียกร้องแบบ radical demand ถูกเรียกร้องแบบถอนรากถอนโคน รูทของความโกรธอยู่กับเราไม่ได้อคติแต่ต้องมี บุญญาราบมีคุณธรรมที่หยั่งรากลึกขอพระเจ้าเสริมกำลังให้พวกเราทุกคนได้สามารถ pass over ในปีนี้ปัสกาอย่างมีความสุขจริงๆอาเมน